ขอเชิญพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองห้าสองสี่ คณะครอบครัวและคณะชาวมจลทุกท่าน ร่วมงานบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่บุรพาจารย์ และศิษย์เก่าพทบทับสองห้าสองสี่ผู้วายชน ร่วมวงเสวนาพูดจาประสาเพื่อนพทบ ยี่สิบเจ็ดทับสองห้าสองสี่ เพื่อนชาวมหาจุฬาและครอบครัวในบรรยากาศที่ใกล้ชิดเป็นกันเองและอบอุ่นยิ่ง ภายใต้หัวข้อเรื่อง นำอดีตมาเชิดชู รอบรู้ปัจจุบัน สร้างสรรค์อนาคต พระสุวรรณเมธาภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ประธานพทบรุ่น ยี่สิบเจ็ดทับสองห้าสองสี่ ประธานพิธี วันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางสีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี รับชมการถ่ายทอดสด กิจกรรมสำคัญครั้งนี้ได้ทางช่อง WPNTV ทาง YouTube และ Facebook ดอกเตอร์ประสิทธิ์ บุตรศรี ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ พระสุวรรณเมธาภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ประธานพิธี โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง อาจารย์สมชาติ สงทอง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า ห้า สี่ แปด แปด